สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคน มารับชมเหรียญหลวงพ่อฉุย รุ่นแรกวัดคงคาราม จังหวัดเพชรบุรี เหรียญเบอร์หนึ่งของเมืองเพชร เนื้อเงินลงยา ถือว่าเป็นที่สุดของความหายาก วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู การแกะหรือ ตำหนิ ในเหรียญ ที่ควรสังเกต ข้างหน้าเป็นการลงยา เราอาจจะดู จุดต่างๆไม่ได้ชัดมาก เพราะ ช่าง ได้มีการใช้สิ่ว แกะพื้นลงไปเพื่อให้สีลงยานั้นติด คมชัด ผมจะให้ดูหน้า ของหลวงพ่อ ว่ามีความคมขนาดไหน ผมอยากจะให้ท่านดูในตาของหลวงพ่อ ในตาข้างนี้ ข้างซ้ายของหลวงพ่อ ช่างแกะได้ลึก และจะเป็นเม็ด อีกฝั่งหนึ่ง ก็ลึก และคล้ายๆเป็นขีดสองขีดในดวงตา ส่วนจุดต่างๆผมจะให้ดูจมูกโด่งๆร่องแก้มลึกๆและไหปลาร้า เป็นเส้น ขึ้นลึกๆเหมือนกันเส้นคอก็คมชัด และตัวหนังสือ ผมจะให้ดูตัวหนังสือ รอบๆของพระพศ พระสุวรรณมุนี ปีหกห้า ซึ่งเป็นเหรียญอายุร้อยสองปีแล้ว นับตั้งแต่วันที่ ผลิตเหรียญออกมา ผมจะดูรอบๆข้างหน้าเราสังเกตได้ ไม่ค่อยได้มากนัก เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆไปดูด้านหลังเพราะด้านหลัง เราสังเกตง่ายกว่าด้านหน้า ผมจะให้เพื่อนๆดู การแกะการต่อของเส้นยัน ซึ่งธรรมชาติ เราจะดู พระเป็นก็ต่อเมื่อเราดูการแกะ เหรียญหรือการต่อยันของพระ นั่นคือเป็นวิธีดูเหรียญ พระสมัยก่อน การต่อยันหรือเส้นยันทุก เส้นจะมีมิติ ผมจะให้ดู ที่ตัวยันตัวนะ ตรงนี้จะมีเส้นเตะ วิ่งขึ้นไปจนหัวของตัวนะ หนึ่งเส้นและอยากให้เพื่อนๆสังเกตการต่อยัน ช่างจะแกะลงมาตรงนี้ หนึ่งเส้นตรงๆและก็ต่อ หัวของตัวนะตรงนี้ขึ้นไป และก็แกะตรงนี้มาตรงนี้ หนึ่งจุดและปลายหางของตัวนะจะมีจุดคมๆหนึ่งจุด และผมจะให้ดูที่ตัวโม หัวของตัว คำว่า มะหรือ เป็น ตัวมอม้า คำว่าโม จะมีหัวซ้อน คมๆอยู่ใน ตัวมะ ตรงนี้คมๆหนึ่งจุด เส้นซ้อนคมๆ อยากให้เพื่อนๆสังเกตได้ดี และปลายหัวก็ไม่เสมอกัน จะมียึกยักยึกยักนิดหน่อย และตัวพุทธ ผมจะให้เพื่อนๆดูที่หัวของตัวพุทธ จะมี เนื้อเกินที่หัวตัวพุทธคมๆหนึ่งจุด เรียวๆ และการแกะ ก็ไม่สม่ำเสมอกัน เป็นเหลี่ยมเป็นสันคม และ ผมอยากเพื่อนมาดู ยันตัวต่อไปคือตัวทา ผมอยากเพื่อนๆสังเกต ปลายของตัวทาตัวนี้ จะเป็นการแกะมีติ่งแหลมลงมาตรงนี้ เกินไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่นี่ นี่ถ้ามองอย่างนี้เราเห็นเลย ว่าปลายจะเกินมานิดนึงเพราะเป็นการต่อยันของช่าง ในการแกะ ผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตและพิจารณาให้ดี และจุดต่อไปผมจะให้ดูที่ปลาย ของตัวทา จะมีติ่งเกินที่ปลายของตัวทา ตรงนี้ นิดหนึ่งด้วย และตัวยันก็มีการ ต่อยันชนกันทับซ้อนกันไปมา นี่คือวิธีการดูเหรียญแบบง่ายๆ ที่เข้าใจให้ถึงธรรมชาติของพระเหรียญ หรือพระที่ออกจากการปั๊ม ของช่างแกะเหรียญ และผมอยากให้เพื่อนๆดูที่ตัวยะ ที่รอยต่อยันของตัวยะตรงนี้ จะมีเส้นแตะคล้ายๆแม่น้ำสองสายมาบรรจบกัน ตรงนี้เลย ถ้าเหรียญไหนที่คมชัดจะเห็นได้ชัดมาก และการแกะก็เป็นเหลี่ยมเป็นสันเหมือนกัน ยันหนาๆ หากเพื่อนๆดูได้เท่านี้ เรื่องขอบอัดกระบอกหรือว่าห่วงเชื่อมเพื่อนๆก็ ไม่จำเป็นในบางครั้ง เพราะด้านหลังหรือด้านหน้า ธรรมชาติก็บ่งบอกแล้วว่ามันเป็นเหรียญแท้ นี่ เหรียญนี้ ขึ้นจากกันของเนื้อเงิน ดำๆทั่วเหรียญ ซึ่งไม่ใช่เป็นเงินที่บริสุทธิ์ เนื่องจากเงินสมัยก่อนได้มีการผสม หลายๆอย่างรวมกันไป ทำให้เหรียญเนื้อเงินนั้นขึ้นคราบตะกันดำๆทั่วเหรียญ แต่เหรียญนี้ ได้มีการขัด ออกไปบ้างเล็กน้อยแล้ว ท่านจะเห็นว่ามีร่องรอยการขัด ของเหรียญอยู่ทั่วเหรียญเลย แต่ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยและทรงคุณค่าและหายาก ที่สุด ผมอยากให้เพื่อนๆดูธรรมชาติเหรียญของ เหรียญการแกะเป็นหลัก ตำหนิต่างๆเรา ถ้าเรา ดูเป็นหรือ รู้วิธีการแกะของช่าง เราค่อยมาไล่ดูได้ภายหลัง แต่หลักๆผมอยากให้จะดูธรรมชาติเป็นหลัก เพราะเหรียญที่แกะส่วนใหญ่ ที่เซียนพระเขาดูกันคือเขาดูธรรมชาติ ไม่ใช่เป็นการดูตำหนิ และการต่อยันก็สำคัญอย่างยิ่งในการดูเหรียญพระ ผมอยากให้เพื่อนๆศึกษาให้มากๆ เพราะเรายิ่งศึกษามากความรู้เราก็เยอะขึ้น และคลิปต่อไปผมจะให้เพื่อนๆดูเหรียญไหน อีก เดี๋ยวผมจะ ลงคลิปไว้ให้พวกท่านได้ชม ส่วนวันนี้หากเพื่อนๆชอบให้กดไลค์ หากว่าใช่ให้กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคลิปดีๆและสาระดีๆที่นำมาฝากเพื่อนๆกันด้วย ขอบคุณครับ